สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวร เก้าเก้าก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา แม่น้องนาดากับแม่กุลนะครับ แม่กุลเนี่ยผีมาบอกเลขสองตัวสองคู่ให้มาแล้วงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับเพิ่นสิมาบอกกันตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลน้ำมนต์กับนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมไม่ได้จัดทำเป็นคลิปเพราะว่าจะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียมาได้ยังไงตามไปฟังผมพร้อมกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ค่ะนนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของแม่กุลนะคะแม่กุลศูนย์ให้ผีนะคะ มาบอกเลขบ่ถูกนะคะ งวดที่ออกหกหาบอกถูกนะคะหกห้ากับหนึ่งเก้าถูกหกหานะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานี่บอกเข่านะคะ งวดนี้มาบอกอีกแล้วเพิ่นว่าถ้าบ่ออกบ่เข่านี่จะตายรอบสองนะคะ บอกเป็นเลขสองตัวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
ที่พอเอฟ
สองสาม
ซี กูก็บ่มักดอกเสียเก็บยัง
เอามา
ปาดเสียงามปานนี้ยังวะเอามาแตาไซ
เอฟ ซี ส่งมาให้แล้วเนาะ
ปาดตรงนี้ทั้งนงทั้งแง่ง
ตั้งหมุงตั้งแยง
แย่งส่งพี่น้อง เป็นยังไงบอกเลขคือว่าถึงเดี๋ยวนี้แม่คุณ
จ้างผีหัวหลอนมันตัวเนี่ยได้บ่ตัวบัดนี้สิขามันอยู่กับผีเนี่ยมันบ่ไหวละ
ตายรอบสองว่าปะเนี่ย
มาตัวย่ามได้ตายรอบสองรอบสามหรอบุตายรอบที่สามหรอ
อืม
จะไปนำขาเละผีบ่
สิไปเริ่มขาผีแล้วบัด
บดแห้งนะเด้อ
หมดกำลังแล้ว ก็ออกย่ามเลยบ่ถีกจ้าทีหัวหลอนย่ามใดบ่
ห่วยเนาะ อืม
ก็เจ้าวานพี่บ้านข้ามแก่ก็ตัวดีค่ะแท้ก็เจ้าวะ
ที่
มันแม่นคือก็เจ้าวาบ่ยายกุล
โอ้ยมันก็เป็นผีบ้าเขาไปแก่ตัวดีหลีแหละมาย่ามใดกับผีหัวหลอนตัวย่ามนั่นเนาะ
อืม
มานี่มันก็ตัวอีกแล้วแม่
ตัวอีกแล้ว
เอ้ย
มาตัวต่องวดแต่
ผีหัวหลอนมาตีตัวอีกแล้วผีหัวหลอนมาตัวอีกแล้วย่ามไหนตัวย่ามไหนก็บ่ดีจักเทีย
ลองเบิ่งงวดนี้มันจะเป็นตัวอีกบ่งวดนี้
งวดนี้มันสิตัวอีกว่าบาดเหนียว
พ่อเว้าอีหลีตัวฟันอีหลีบอกแม่คุณ
ฝันอีหลีฝันว่าผีหัวหลอนมาบอกเลข
อันนู้นนึก
สี่เจ็ดกับสี่แปด
เอาหนูนึกว่าแม่คุณใส่เสืองามหนูตั้งกล้องซื้อหนูไม่คิดว่าอั่นแม่คุณฝันเด้ฝันมือใดเนี่ยเอาว่าตรงๆฝันมือใด
ฝันเมื่อคืนนี่ไหม
ฝันเมื่อคืนฝันฝันเวลาซ้ำใด
เออ เวลา
เป็นตาเป็นเงินเป็นคำบ่
ห่วย
อย่ามาลอย เอฟ ซี ข่อยเสียเงินนะตายทั้งผีทั้งคนได้ป่ะเนี่ย
หกทุ่มแล้วเนาะฝันไหม
อ่าหกทุ่มเที่ยงคืนเนาะ
เพิ่นว่าจังใดเพิ่นมีสามโตบ่
เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันมันมาบอกเลขอีกแล้วเด้อว่าฉันว่า
อ่า
สี่เจ็ดกับสี่แปดว่าฉันเพิ่นว่า
แต่ว่ามีสามต้นบ่จ๊ะ
สามตัวบ่มีไหม
จะไปยิงผู้ชายอีกคน
เออก็ผีไปยิงตัวเก่าล่ะผีหัวหลอนตัวเก่าล่ะ
เด้ เจ้าก็บอกว่ามาตัวกูยิงย่างวะสิน้ำขาวเด้เนาะ
บ่บ่มีสามโต
บ่บ่มีสามตัว
มีแต่สองโต
จ้า
เพิ่นบอกบ่ว่าบนหรือล่างน่ะ
บ่เพิ่นบ่ได้บอก
คันบ่ออกวันนี้บอกเพิ่นเด้ออย่ามาอีก
เอองวดนี้อย่ามาอีก
เออเนอะ
บ่ผีนั่นแหม
บอกผีเด้อ
เออบอกผีแล้วบ่ให้มาอีก
บ่ได้บอกเจ้าเด้
สี่สี่เจ็ดสี่แปดบอกเพิ่นแล้วบอก
สี่เจ็ดกับสี่แปดเด้อพี่น้องเด้อ อีหัวร้อนหัวดำแล้วอะ
เพิ่น สี่เจ็ดสี่แปดเพิ่นเน้นบ่นี่โตใด
บ่เห็นหรอก
เพิ่นบ่เน้น พี่น้องดังเขียนถือว่าแล้วว่าสี่เจ็ดสี่แปดแล้วนะ
แม่นจ้ะ
บ่มีสามโต ผีมาบอก สี่เจ็ดสี่แปดสิบ่เป็นศูนย์บ่
ตายแล้วเนาะถ้าว่าถ้าเป็นสามตัวเนาะ
มันจะเป็นศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่แปดด้วยเนาะตามที่เฮาเคยนั่นมาเนาะ
จ้ะ ยายกุลมักบ่มักศูนย์บ่ยายกุล
บ่บ่มักศูนย์หรอก
เอาเจ้าบอกศูนย์ให้ผีติผีมาตัวแหม
จักแล้วบ่ศูนย์
ผีมาบอก สี่เจ็ดสี่แปดนี่เพิ่นว่าจังไดเพิ่นว่ามันจะออกบ่
อ่ามันจะออกอยู่
มันออกบนหรือออกล่างก็บ่เว้า
จ้า
อ๋อสิฟ้าไปไสบัดนี้เว้าคลิปบ่ทันพอหานาที อ๋อนี่โอ้สิไป
ฝาน
ไปเฮ็ดหยัง
เอาบักหุ่งมาฝานเอาทั้งเว้าทั้งฝานก็ได้
บอก
เอาจังเขาเลขจังเขาติล้างมือ
บอกไปล้างมือก่อน
เอาไปล้างมือพี่น้องเพิ่นว่าสี่เจ็ดสี่แปดได้เนาะว่าหั่นเนาะ
ก่อน แม่นจ้ะ
ถ้าถ้าไปเลขสามตัวมันจะผีเนาะผีต้องเป็นศูนย์เนาะ
เป็นศูนย์ค่ะค่ะถ้าจะใส่สามตัวกะ ซื้อตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด
สี่แปด
ศูนย์ สี่แปดเอาอันวันว่าหันมันออกศูนย์สี่สี่ วันนี้มันออกศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่แปดก็สิเงินที่ดอก
โอ้ยมันออกได้เบิดเลยลูกพี่เอ้ย
เคยเห็นอยู่อันหาหาเป็นหลักร้อยสามงวดเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
จำได้บ่ ที่มันออกกันอีหยังที่หาหกกับหลักร้อยมัน ห้าห้าหกสองแล้วก็
หก
ห้า
หกยังกับหกหกหกสอง
หกหกห้าหกหกศูนย์หกเนาะ
หกหกห้า หกศูนย์หก
หกหลักร้อยยี่สามงวดได้เนาะหกศูนย์หกแล้วก็หกหกสองแล้วก็หกหกห้าเนาะทางว่านี่ศูนย์ยับหลักร้อยอีกก็สี่เงือกที่เนี่ย
แม่นแม่นจ้ะ เอาเขาตัดมันก็จะได้แต่ศูนย์สี่อ่ะ ศูนย์สี่ ไม่มันจีร้ายแท้ละ
ว่ามันบอกสองโตเฮาเอาสามโตเฮาจับใส่ซื่อๆเพิ่นว่าแม่กุลเพิ่นบอกสองโตได้เนาะสอง
เนาะ ไปรอบสองละพี่เนี่ย
ตัวหัวเลิกหัวหลอนมันแล้ว อี
เลยตัวเขาจะเกี่ยวกับใครเลย
คันคันคันว่าเขางวดนี้เศร้าฝันเด้อ
คำกันมาอีกอะหาข้างบนบิ
ที่ว่าบ่มีอันแม่น้องระดาทายคนเดียวนนทิยาบ่ได้มาทายได้งวดหกห้านะ
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าลาง แม่นแม่นจ้ะ หาออกข้างบนตรงๆเลยแบบไม่ต้องกลับ
แน่อันว่าเพิ่นบอกว่าถือเพิ่นก็ยังเคยถืออยู่งวดหนึ่งงวดหกห้า
เขามีผู้ใดรู้เลขสองหรอกพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาเขากับเบิ่งกันไปว่างวดนี้เพิ่นสิมาอีหลีหรือมาตัวพี่น้อง
ตัวใหญ่แกนี่ตัวปลอมก็เลยก็เลยขอไปดูบ้านบ้านพี่ดานะ
เลขเพิ่นก็ง่ายไปเด้พี่น้องเลขก็เด้
ยายก็เลยยิงได้ได้พอดีอะ
เดินตกเลขแม่กุล
สี่มันสิมาอยู่วะ เฮ้ยมันมีมันมาสองตัวเนาะหัวอาหารสี่สี่สองตัวบางทีมันอาจจะเหลือตัวหนึ่งเนาะ
แมนแมนจ้ะ คืองวดที่แล้วไปก็ว่าศูนย์มาศูนย์มาก็มาอีหลี
แม่คุณแม่คุณนาสิถามเพิ่นแน่นอนว่ามันอยู่บนหรืออยู่ล่าง
มาหลักร้อย
โอ้ยก้มหน้าก้มตาฟานกันเนาะ
ได้เสื้อ เอฟ ซี พี่น้องเสื้อผ้า เอฟ ซี จากกัน
เอาเศร้าศูนย์น่ะติมาหันผู้เสียมา
ได้
ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อฝากเสียมาให้นุ่ง
นั่นน่ะ ให้ให้กงให้กุลให้คนแถวนี้ได้ใส่ไหมพี่น้องจะเก็บรวบรวมไว้ส่งกับดาวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้าสรุปมาในคลิปนี้
เด้อ
ในคลิปนี้เลขแม่กุลผีมาบอก งวดหกหาเขางวดที่ผ่านมาบอกเขานะคะงวดนี้เป็นบอกสี่เจ็ดสี่แปดนะคะ สี่เจ็ดสี่แปดโอ้ยล่มต่อ
ลมช่วงนี้ลมเกี่ยวเขาพี่น้องลมแห้งแห้ง
สี่เจ็ดสี่แปดเท่ากับเขียน สามตัวให้คือศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่แปดพอผีมาบอกเนาะ
จ้ะ
เป็นตายแล้วอาจจะเป็นศูนย์นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อันล้านซ่อมรถเพิ่นคือเว้าแห้งแท้
ร้านจอมรถเด้อพี่น้องข้างๆมันได้เสียงดังไหมจ๊ะ
เอาให้เพิ่นฝันให้จะคลิปเนาะ
แมนแมนติดตามมันอยู่ดอกโอ้ยมันถึกเลขได้ลูกพี่เสือดำนะ
ว่า
มันถึกซีซีได้น่ะ
สร้างซ่อมรถถึงเลข
แมนถึกเลขซีซีมันฟันเห็นเต่าจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปนี้เราต้องไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ
จ้ะมันฟันเห็นเต่าเลยซื้อเลขซีซี
อืมตอนเห็นเตาย่ำใดมันก็ออกซีซีบ่
แมนจ้ะ
ไม่
แถวนี้ได้พี่น้อง
น้อย อ้าวขอบคุณแม่คุณหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี ส่งดีกับแนวทางของแม่คุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ย่านกล้องค่ะปานนันเต
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับเทนนทิยา ได้สรุปเลขของ แม่กุลนะครับสำหรับผมในไทยกินมีกับสรุปครั้งหนึ่งนะครับ แม่กุล ผีมาบอกเลข สองโตสองคูให้มาแล้วเงินวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ แม่กุลฝันว่าผีมาเลขบอกเลขกับสี่เจ็ดกับสี่แปดนะครับ มีสองตัว แต่เลขสามตัวเป็นนนทิยา กับแม่นอนเดินพิกัดเสียให้เป็นศูนย์สี่เจ็ดกับศูนย์สี่แปดเอาคนตายแล้วนะครับ ไปกับบัวลานะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมในไทยคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ